กลับมากับตอน4ครั้งหนึ่งนะคะ กลับมากับตอน4นะคะท่านผู้ชม มันแบบยืดเยื้อมาก เดี๋ยวเราใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของมัน
นอกจากทีมอัลฟา
แล้วล่ะค่ะ
เขาคือจอ
ก็ต้องขออภัยในความแบบ กระตือรือร้นที่ไม่ควรจะมีนะคะ ถ้าใครไม่ชอบใจกับโรบอกแบบนี้ก็ คอมเมนต์ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ว่าอะไรค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน คือ
แยกข้อความโซเชียลมีเดียที่โพสต์จากจัตุรัส
เราคิดว่าเราทำคลิปได้แย่มากๆ โอเคนะคะ16 อันแล้วเหลืออีกหลายอันเลย โอเคค่ะ อาจจะมียืดเยื้อนานหน่อยนะคะ
ย้อนเทปเข้า
โอเคนะคะ เราขอตัดตรงนี้นะคะ
คริสเตียน
โอเคค่ะ
และฝ่ายไบออกทั้งหมดเราจะมันขึ้นเว็บเผยแพร่
อึ๊บ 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 โอเคนะคะ อือหื
หยุดก่อน
อ
เดินหน้า2 วินาทีผมบลอนด์ ปรับภาพ
เกือบตกแล้วค่ะ อือหือ อือหือ ไม่รู้แบบนี้ทำไมเขามีสัตว์เลี้ยงมาให้นะคะ
บอกแล้วไง
ก็ ถ้าได้เสียงพี่ไม่ชัด
มันเริ่ม
ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไอรอนแมนร้ายกว่าใคร
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม
อาจจะ
สำคัญ
มีตอน5เลยแหละค่ะ ก็
สุดคือชีวิตรอด
อาจจะมีตอน5นะคะ แต่ถ้ามันได้ก็
ก็ไม่เชื่อ
อาจจะทำต่อนะคะ คลิปต่อไป
ไม่สามารถอยู่แบบนี้ไปได้นานหรอก เจสันฉันมาที่นี่เพราะว่าฉันเจออะไรบางอย่าง
โอเค ฟี
มันมีชื่อพ่อของคุณในไฟล์ของเครสโตน
เขาเป็นนักวิเคราะห์ไม่ได้อยู่ฝ่ายปฏิบัติการไม่ได้เข้าใกล้เรื่องพวกนี้เลย
ฉันบอกคุณในสิ่งที่เห็นดูเหมือนว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรง มากกว่านั้น มันเกี่ยวกับคุณ
หมายความว่ายังไง
ก่อนคุณเข้าโครงการ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันเลย ไปสู่เส้นชัย
คุณทรมานตัวเองมานานมากแล้วเจสัน คุณทรมานตัวเองในสิ่งที่คุณทำ และคุณไม่รู้ความจริงว่าเขาทำอะไรกับคุณ คุณต้องอ่านไฟล์พวกนี้
เราห้ามโดนตรงนี้เด็ดขาดเลยนะคะ
รีบไปคุณติดตาม
เราต้องดูหลังให้ดีค่ะ โอ้โห โอ้โห กลิ้งมากันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้โห โอ้โห กลิ้งกันมาเป็นแบบ กะละแมเลยนะ ก็อาจจะมีคำเยอะนิดนึงนะคะ
ไปทางทิศเหนือ ไปที่รูปปั้นอาทีนา ผมจัดการพวกเขาเอง
ขอดูข้างหลังแบบ โอ้ย
นั่นเขา
เหนื่อย
ไป
ไททาง นี่แหละความซ่าของมหภาค
ตามบอลไป สั่งพร้อมโจมตีเป้าหมาย
ก็ ขอตัดก่อนนะคะ